ติดต่อเจ้าหน้าที่กดศูนย์
เพจสวัสดีครับ
ครับผม ได้ยินไหมครับ
ติดต่อเรื่องอะไรครับ
เห็นว่ามีพัสดุไม่สามารถส่งได้เหรอครับ
ไม่ส่งส่งไม่ได้เลยครับ
อืม
มีเลขพัสดุครับ
มี เมื่อกี้เนี่ยแหละครับ โทรเข้ามาว่าพัสดุไม่สามารถส่งได้ครับ
ลูกค้าไม่มีเลขพัสดุนะมีไหม
ไม่แน่ใจครับ
มีเลขพัสดุไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่แน่ใจเนาะอ่าชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผม
ใช่ครับ อ่าชื่อ
ครับชื่อ
ชื่อวัชราครับ
คุณวัชรานะครับ วัชรานามสกุลเลยครับ
สุขจิตครับ
ฮะ
สุขจิตครับ
สุดจิตนะ
ใช่ครับ
คือสายเราสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับคุณวัชราครับ
ครับผม ครับ
จากการตรวจสอบนะ พัสดุของคุณครับที่จะส่งไปไม่ใช่ไม่เป็นผู้รับนะลูกค้านะ แต่เป็นพัสดุที่จะส่งไม่สำเร็จนะครับหนึ่งชิ้นนะครับนะ
ครับ
เนื่องจากเป็นพัสดุที่ห้ามจัดส่งนะครับลูกค้ากรมศุลกากรทำการอายัดไว้เพื่อตรวจสอบอยู่ครับ
อืม ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม ฟังอยู่ครับ
ขออนุญาต สอบถามหน่อยนะครับลูกค้าเนื่องจากเป็นพัสดุที่ถูกอายัดนะครับ
อ๋อครับ
ลูกค้าอยู่จังหวัดไหน เดินทางมาจากส่งที่เชียงราย
อืม
ฮัลโหลครับ
ครับ ฟังอยู่ครับ
ลูกค้าอยู่จังหวัดไหน ที่จริงจัดส่งได้นะอยู่กรุงเทพก็จัดส่งไปต่างประเทศได้นะลูกค้านะ
อืม
ฮัลโหลครับ
ก็ ครับ อยู่อุดรนี่แหละครับ
ลูกค้าอยู่ภาคอีสานภาคอีสานมันก็จัดส่งไปได้ต่างประเทศลูกค้าก็มีหลายบริษัทนะเฟดเอ็กก็มี
อืม เหรอครับ
นะ ก็มีสาขาที่นั่นครับผม
อืม เห็นแล้วพัสดุมันมันไปตกค้างได้ไงครับ
พัสดุที่นี้ลูกค้าได้ส่งไหม คือมันไม่ได้ตกค้างลูกค้าเป็นแบบนี้ผมจะอธิบายให้ฟังรายละเอียดนะ
อืม
พัสดุคุณส่งไปประเทศไต้หวันนะ
โอ้ ส่งไปไต้หวัน
ให้คุณปิยนุชนะครับ
อือฮึ
ภูไทยสงฆ์ใช่ครับผมส่งส่งที่สาขานะของบริษัทเอ็กสาขาเชียงรายนะครับแล้วต้นทางนะ
อา
ทีนี้นะครับผมการที่เราจะส่งพัสดุไปต่างประเทศเนี่ย มันต้องผ่านกรมศุลกากรนะครับเขาจะทำการตรวจสอบถูกต้องไหม
อา อา ครับ
พัสดุของคุณเนี่ย ทำการตรวจสอบผ่านเครื่องสแกน
อืม
นะครับนะ อ่าเครื่องสแกนนะครับตรวจสอบพบว่านะครับของพัสดุของคุณเนี่ยเป็นเอกสาร
อ๋อเป็นเอกสาร
นะครับนะเป็นเอกสารที่ห้ามจัดส่งนะครับ
อืม
ครับเขาระบุมาเป็นน่าจะเป็นนะครับน่าจะเป็นนะเท่าเท่าที่เขาระบุมานะ
อืม ครับ
อ่าสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ครับเพราะว่าพบว่าเป็นสีม่วงนะครับลูกค้านะ
อืม
อ่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเล่มนะครับ
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ ครับผม
ผมไม่รู้พี่พอเปิดออกจริงๆไม่รู้มันจะเยอะหรือเปล่านะผมต้องสั่งต่อเที่ยงมาเนี่ยว่า
แล้ว แล้ว
ประชากร
ทีนี้ผมต้องทำไงเนี่ยครับ
อ่าลูกค้าต้องลูกค้าให้ส่งเลยครับถ้าไม่ได้ส่งก็ผมแนะนำให้แจ้งความนะ
คือผมไม่แน่ใจ
คือถ้า
ว่าได้ส่งไหมแต่ว่าเคยเคยมีพัสดุส่งไปเหรอครับ
ผมผมไม่อยากให้ ใช่ชื่อที่เป็นผู้ส่งไปคือผมไม่อยากให้มีการฟ้องร้องกันนะลูกค้าเอาตรงๆเลยนะ
อ๋อ
อ่าผมก็ไม่อยากให้มีแบบว่าคือกรมศุลกากรเนี่ย
อืมครับ
เขาติดต่อเฟดเอ็กซ์มานะครับนะให้ติดต่อลูกค้า
อ๋อ ครับ
นะครับว่าลูกค้าเนี่ยจัดส่งโดยบริษัทเฟดเอ็กซ์นะครับนะ
อืม
อ่าทีนี้เขาอยากรู้ว่าลูกค้าคนนี้เนี่ย มาส่งพัสดุได้ยังไงคือบริษัทเฟดเอ็กซ์ไม่ได้บอกหรอว่าห้ามจัดส่งพัสดุแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ออกต่างประเทศนะ
อ๋อ เหรอครับ
คือใช่ครับคือเขาจะฟ้องร้องบริษัทเฟดเอ็กซ์เนื่องจากว่าอ่าปล่อยให้ลูกค้าจัดส่งพัสดุที่ห้ามจัดส่ง
อืม อ๋อ
จัดส่งไปต่างประเทศได้ยังไง
ได้ครับ
นะครับนะถ้าเขาไม่ทำการตรวจสอบเจอเนี่ย ถ้ามันหลุดไปต่างประเทศประเทศไต้หวันใช่ไหมครับที่เขาจะส่งไปนะ
อ่า
อ่ามันก็จะกลายเป็นพัสดุที่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับพอกรมศุลกากรที่นั่นตรวจสอบพบเจอนะครับ
อืม อ่าฮะ
เราจะเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากนะคุณนะแต่อยู่อยู่เมืองไทยเราพอคุยกันได้
อ๋อ
ใช่ใช่เราพอคุยกันได้ เพราะว่ามันยังไม่หลุดออกไปนะครับนะ คือเขาต้องการยืนยันให้ถือว่าลูกค้าได้มาทำการจัดส่งไหม
อืม
นะครับนะ
ก็ เอา
ช่วงนี้มันมีคนแอบอ้างนะเอาข้อมูลคนอื่นมาทำการจัดส่งนะลูกค้าพอจะรู้ไหมพอจะทราบไหม เอาข้อมูลคนอื่นไปกู้เงินเอาข้อมูลคนอื่นมาส่งพัสดุ อ่า
อืม
จะเป็นประเด็นแบบนี้นะครับทุกวันนี้นะ
อืมมันแล้วสามารถบอกที่อยู่ผมได้ไหมครับว่าที่อยู่ที่ส่งไปเนี่ยยังไงครับ ที่อยู่ผู้จัดส่งหรือที่อยู่ผู้รับเนี่ยครับ
อ่า คืออย่างนี้พี่ไม่ต้องไปบอกที่อยู่พี่ นี่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเราเราให้เรานี่ก่อนดีกว่า
อ๋อเหรอครับ
พี่อย่าเพิ่งไปบอกที่อยู่เพราะว่าเราไม่ได้ส่งเราไม่ได้ส่งถูกไหม
อืม
มันแค่มีชื่อเราแค่เบอร์โทรเรานะข้อมูลเรามันเป็นบางส่วนแค่นี้
อ๋อเหรอครับ
นะ แต่ผมขอแนะนำนะครับผมอ่าผมที่ทางคือที่ที่ผมกลัวนะคืออ่าบางทีมันอาจจะมีเจ้าหน้าที่นะครับบริษัทนะเฟดเอ็กซ์นี่นะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มันจะได้ใต้โต๊ะกันที่เราไม่ทราบนะครับว่า
อ่า อ่าฮะ
เดี๋ยวผมอาจจะทำการตรวจสอบให้มันปล่อยส่งยังไงเพราะว่ามีแค่ชื่อเบอร์โทรนะครับนะและข้อมูลไม่ครบถ้วนนะ
อ๋อ ครับ
ต้องทำกันได้ยังไงต้องมีมันต้องมีส่วนรู้เห็นถูกต้องไหมครับ
น่าจะอย่างนั้นแหละครับอืม
คืออย่างนี้ คือตอนแรกผมจะเปิดกล้องวงจรเปิดเปิดกล้องวงจรปิดดูให้พี่ดูจำนะ
เออครับ อ่า
อ่าว่าใครทำส่งเพราะว่าที่จริงอ่ะเขาต้องแจ้งที่ไปตั้งแต่สามวันแรกแล้ว
อ๋อเหรอครับ
นะมันจะส่งที่สิบแปดนะครับ
อืม นะ
ครับผม
ก็
แต่ผมทำงานโดยพลการไม่ได้นะพี่ผมไม่มีเอกสารนะผมไม่มีเอกสาร
อ๋อ คือสรุปแล้วผมเอาอย่างนี้สรุปผมต้องทำยังไงก่อน
คือทางบริษัทนะครับจำเป็น แนะนำ อ่าพี่เก็บข้อมูลนะแล้วก็แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันนะพี่นะว่ามีคนแอบอ้างนะครับข้อมูลของเรานะครับผมทำการส่งพัสดุนะครับนะ
เหรอ อืม
อ่าทีนี้ผมที่แจ้งความเสร็จที่โทรมาหาผมนะครับนะ ผมนะครับจะได้ทำการเปิดตรวจสอบเปิดกล้องวงจรปิดให้พี่นะที่บริษัทเจ็ดสาขาเชียงรายนะครับนะ
อ๋อ เอาเอาอย่างนี้เนาะ
และผมก็จะยื่นเรื่องอ่า
อ่ะเออ
ศุลกากรนะครับนะว่าพี่ได้ยืนยันแล้วว่า
เอาอย่าง เอาเอาอย่าง
ลูกค้าผมไม่ได้จัดส่งนะผมไม่ได้จัดส่งที่แจ้งมานะ
เอาเอาอย่างนี้เนาะฟังฟังผมก่อน
ครับ
อ่าตอนเนี้ยผมบวชเป็นพระอยู่นะโยม อ่าไม่เคยมีพัสดุใดๆ
ครับ
ส่งไปเลยนะโยมนะ
ครับผม
เออก็
ครับผมโอเคครับ
พยายามโทรมาหาผมหลายที่แล้วแหละโยม อืมไม่
ครับ
คือ หางานที่มันทำดีๆกว่านี้นะโยมนะเออ ไม่ต้องมา
อ่าคืออย่างนี้นะคุณคุณหลวงพี่ครับหลวงของพี่ครับคืออย่างนี้นะ <coughs> คือเราเป็นพระใช่ไหมครับผม
คือ อ่าผม
เราก็ต้องรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวลูก
อัน
ตัวลูกตัวเองนะลูกค้านะ
ไม่ <laughs> อาตมาไม่มีพัสดุใดๆส่งไปทั้งสิ้นอาตมาไม่ได้มีใครส่งให้ใครทั้งสิ้นอ่ะนะเออ
อ่าครับผมแต่ลูกค้าต้องแจ้งความนะนะครับผม
ก็ คือ <laughs> อาตมาไม่ต้องไป
บริษัทเทรดเล็กนะครับจำเป็นนะครับต้องฟ้องลูกค้านะ
อ่ะ อ่าให้เขาฟ้องมาเลยอ่าบ้านอาตมาก็เป็นข้าราชการตำรวจนี่แหละ
ครับผม ครับผม
อ่าก็
อ่านั่นแหละครับทำไมไม่ทำการแจ้งความให้ผมเลยงานผมมันไม่เดินนะลูกค้านะ
อะไรนะโยม
คือผมทำอะไรไม่ได้เลยรอแต่ใบแจ้งความ เดียว
ก็ก็ก็แล้วแต่ทางนู้นสะดวกเลยโยมอาตมาไม่มีทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้น อ่า
อ่าไม่มีทรัพย์สินผมไม่ได้บอกว่าคุณมีทรัพย์สินนะลูกค้านะ
อืมอ่าแล้วแต่
คือผมให้ลูกค้าแจ้งความเนี่ยเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะ
อ่า เออ
เพราะว่ากรมศุลกากรเขาก็เร่งนะพี่นะ
อาตมาไม่แจ้งหรอก
คือแค่ใบแจ้งความใบเดียว
อาตมาไม่ต้องไปแจ้งหรอกโยมนะ เพราะว่าถึงเวลาจริงๆก็
ทำไมครับ
ถ้าเขาอยากฟ้องให้เขาฟ้องมาโยมนะเออ ก็
อ่าคุณคุณหลวงพี่ครับเป็นพระใช่ไหม
อ่าเป็นพระสิโยม
ท่องยถาให้ผมฟังหน่อยครับ
ฮะ
ท่องยถาได้ไหมพีโยได้ไหมฟังผมฟังนี้
<laughs> ต้องให้ ต้องต้องต้องกรวดน้ำให้โยมฟังแล้วเหรอ เอาได้จะเอาจนจบเลยไหมโยมเอาบทพิเศษด้วยไหม
อ่า เอาจนจบเลยถ้าโกหกนะตกนรกนะ
อ๋อเอา ให้ให้แปลให้ฟังได้ไหมโยม
เป็นพระอยู่นะ อ่าแปลเลยครับภาษาบาลีท่องได้ไหม
อ่ายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเพตานังอุปกปติพอยังเอาให้จบไหม ยังไม่จบนะนี่
เอาให้จบครับเอาทัพพีก่อนนะยะถายะถาพอแล้วเอาทัพพีทัพพี
อ่า ขึ้นสัพพีได้ไหม
ใช่สักทีเลยครับ
อาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
พอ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 อ่าคืออย่างนี้นะผมเชื่อแล้วว่าว่าเป็นพระจริงๆแล้วครับ แต่แจ้งความให้ผมหน่อยนะ
เออไม่ไม่แจ้งหรอกโยมอ่ะ คือโยมไม่ต้อง
ตอนนี้ อยู่วัดไหนครับอยู่วัดอยู่วัดไหน
มาอะไรแล้ว <laughs> คือ
อยู่วัดไหนอยู่วัดอยู่วัดไหนครับ
คืออาตมาเข้าใจว่าโยมทำงานตรงนั้นเนาะเออ มัน
บอกฟังผมก่อนผมถามว่าลูกค้าอยู่วัดไหนอยู่วัดไหนอาตมาอยู่วัดไหน
<laughs> อันอันนี้ อาตมาบอกไม่ได้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะโยมนะ อยู่ที่ไหนก็ช่างในกฎหมายที
อ๋
เอ มันมีอยู่ข้อมูลส่วนบุคคล
อบวชกี่พรรษา บวชกี่พรรษาแล้วครับ
อ่า
บวชกี่พรรษา
คือคืออาตมาอยากให้โยมหางานที่มันสุจริตกว่านี้เนาะทำ
เดี๋ยวฟังผมก่อนถามว่าบวชกี่พรรษาแล้ว
มันไม่ลำบากหรอก
บวชกี่พรรษาแล้ว
อาตมาอยู่สิบเจ็ดพรรษาแล้วโยม
สิบเจ็ดพรรษา
ใช่โยม
โอ้ อันนี้โอ้สิบเจ็ดพรรษาไม่ธรรมดาแล้วนะ ผมบอกนะมหาประโยคนี้แล้วครับ
อาตมาประโยคสี่แล้วโยม
บวชสี่นะ
อ่า อันนี้โยม เขามันลำบากขนาดนั้นไหมโยม
คือ พระอาจารย์
ต้องต้องไปทำงานอย่างอย่างนี้หรือยังไง
ผมเรียกผมผมเรียก ไม่ใช่เรียกพระอาจารย์เลยนะผมขอเรียกพระอาจารย์นะ
อ่าได้โยม
พระอาจารย์ ที่วัดที่วัดพระอาจารย์เนี่ยพระลูกวัดเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะหรอกโยม พระไม่กี่รูปแต่ว่าเณรเยอะนะโยม
เยอะ ครับ แต่ว่าเนรเยอะนะครับนะ
อ่า
คือถ้าเกิดว่าเปิดเปิด call center นี้ได้ไหมครับในวัด
<laughs> อ่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพระเณรโยมมันไม่จำเป็นจะต้องมาทำอย่างนั้น
ไม่ใช่ผมผมเช่าวัด ผมเช่าวัดไง พระอาจารย์ก็บิณฑบาตทำวัดไปเนาะ
<laughs>
ผมก็เช่าวัดที่
โยมจะมาเช่า call center เปิด
วัดติดอยู่วัดอยู่เนาะ
โยมจะมาเช่าวัดเปิด call center ไม่ได้เออ
ใช่
อ่ะ
นะ ผมว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยนะลูกค้านะและและพระอาจารย์นะ
มันมันไม่มันไม่ใช่อาชีพที่สุจริตนะโยมเออโยมคือ
มันใช่มันไม่ใช่
อาตมาถามว่าโยมลำบากไหมในชีวิตเนี้ยมีอวัยวะครบสามสิบสองไหมโยม
คือ เดี๋ยว ก็ มีครับมีครบสามสองหมดครับ
เออ มีอวัยวะครบสามสิบสองโยมเห็นคนเด็กพิการหรือเห็นคนพิการที่เขายังสู้ชีวิตบ้างไหม
ครับ
อืม อาตมาคิดว่า
คืออย่างนี้พระอาจารย์ผมจะเล่าให้ฟังก่อน
อืม
คือจะไปเปรียบเทียบอย่างนั้นมันก็ถูกมันก็จริงนะครับแต่ว่า
อืม
อาชีพใครอาชีพมันนะครับนะผม ผมนะครับผม
แต่อาชีพเนี้ยมันไม่ได้สุจริตขนาดนั้นไงโยมเราหลอกเขาเรามีความสุขเหรอ
แต่แต่แต่ ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอกผมยอมรับว่าไม่หลอกนะ คืออ่าผมทำอาชีพนี้นะครับผมเคยเปิดบริษัทเองนะที่เมืองไทยนะ
อืม
ผมเปิดบริษัทเขาเองนะครับนะอยู่อยู่ชลบุรีนะลูกค้านะ
อืม
เปิดได้ประมาณ อ่าแปดเดือนนะลูกค้านะนะนะพานะ
อืม
แปดเดือนผมมีเงินอยู่สิบสิบห้าสิบห้าล้านเองนะกับเพื่อน
โอ้ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
แล้วก็มีสิบตายเนาะทีนี้ อ่าทีนี้นะครับนะ ก็ มันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงเนาะก็มี ตำรวจนะครับมีการจับได้เนาะ
อืม
เคยเขาก็เคยทำการยัดทรัพย์อะไรอย่างนี้นะครับนะ อายัดทรัพย์สินเราเนาะ ก็เลยชีวิตทุกวันนี้ผมก็
อ่า
ก็มาทำงานปกตินะครับนะ จะให้เลิกอาชีพนี้เลิกไม่ได้นะครับนะผมทำตั้งแต่ผมอายุสิบหกนะครับนะ
คือ อ๋อ
ผม call center ผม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 ได้เข้าไปศึกษานะครับในระบบออนไลน์ครับอยู่ประมาณไม่ถึงเดือนนะผมก็ลองมาทำเองด้วย
อืม แล้ว โยม
อ่าตอนแรกสามสามสี่คนครับผมว่า
ทีเนี้ย โยเบอร์โทรอะไรพวกนี้โยมได้มายังไงยังไงก่อน
อันนี้มันเป็นข้อมูลส่วนตัวของบริษัท
อ๋อข้อมูลส่วนตัวอ่า
ลูกค้าอย่าไปอยากที่ <laughs> เอาเป็นว่าให้พรผมหน่อยให้ผมเฮงด้วยนะ
<laughs> คือถ้า คือคือถ้ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวเนี่ย
ให้ผมมีลูกค้าเยอะ
อ่ะ เบอร์โทรเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมโยมอ่า
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นแล้วนะ
อ๋อให้พี่พรผมหน่อยครับให้พรผม ให้พรผมหน่อย
อืม
ให้ผมมีลูกค้าเยอะ
ผมคงเป็นไปไม่ได้หรอกโยมนะโยมสิ่งที่อาตมาอยากให้โยมทำ
ฮะ
มันเป็น อาตมาว่ามันทำได้ดีกว่านี้นะ
เดี๋ยว
อืม
ฟังผมก่อนนะทีนี้อ่า อาจารย์ครับฟังผมนะอ่าเชื่อไหมว่าอ่าบุคคลนะครับ ที่ จะว่าโดนหลอกก็ไม่ใช่นะลูกค้านะ
อืม
เขาทำความผิดนะเขาได้เขาเขามีความผิดอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละเขาได้แบบเดือดเนื้อร้อนตัวเข้าใจไหม
เอา
คนมีความผิดนะครับ
อาตมานี่ไม่เคยมีความผิดใดๆเลยนะ
แต่ต้องรีบอบรมนะครับนะ เรา เรียกที่ ใช่ก็อาจจะมีความผิดไงอาตมาก็เลยนิ่งๆเห็นไหมอาตมาก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ
อืม สรุปสรุปสรุปใครเป็นอาตมาโยมเป็นอาตมาหรืออาตมาเป็นโยม
อ่า อาตมาเป็นโยมโยมเป็นอาตมา เอางี้ผมขอให้พระอาจารย์นะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ก็โยมเรียกตัวแทนโยมว่าอาตมา อ่า
ผมขอให้พระอาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะนะ
ก็ อ่า ก็โยมก็หางานดีๆทำมีมือมีไม้ครบสามสิบสองก็
เอาอยู่ใกล้เลยนะครับเนี่ย
อืม
ผม
อันนี้มันไม่ใช่อาชีพสุจริตเป็นมิจฉาชีพนะแบบเนี้ย
ผมทำอาชีพนี้ผมจะทำให้ประสบความสำเร็จ ผมจะเปิดผมว่าจะเปิดบริษัทนะผมว่าจะเปิดบริษัทนะอีกปีหน้านะแล้วอ่า
อืม
อาตมาอาตมาอาภาครับ คืออย่างนี้ผมจะเปิดบริษัทเป็น shipper call center ในเมืองไทยที่เป็นกฎหมายนะผมทำได้นะคอยดู อีกประมาณไม่เกินหนึ่งปีครับผม
อ่า
อ่าพระอาจารย์เขาดูพระจำจำชื่อผมไว้เลยที่อายุสูงนะคนนี้ที่เคยพูดกับพระอาจารย์นะ
อ่าโลก
ว่า call center มันผิดกฎหมาย
ในโลกของ call center มันไม่มีอะไรน่าเชื่อถือได้หรอกโยม
คือ คือทำให้กลไก กลไกครับกลไกมันอยู่ที่กลไกและขบวนการของนะครับนะ เราจะทำให้มันผิดกฎหมายได้เราจะผิดกฎหมายได้ไหมนะครับ
ทำไมโยมหลอกให้อาตมาเชื่อไม่ได้ล่ะ ฮะ
อ่าคือ หลอกให้เชื่อผมผมผมหลอกให้ไม่เชื่อได้ไหม
ก็ก็ได้แต่เนี่ยอาตมาสงสัยว่าทำไมโยมหลอกอาตมาไม่ได้แค่นั้นเอง
ไม่ใช่ ผม ไม่ใช่ที่ที่ผมไม่อยากจะหลอกนะลูกค้านะคือเราเป็นพนักงานจริง เราก็พูดไปตามความจริงนะครับ
คือมันไม่มี
รู้ไหม
อะไรที่เป็นความจริงหรอก
คือไม่ใช่ มันมันเป็น ถูกต้องครับ
อืม
ผมคุยกับอาตมานานแล้วนี่กับพระนานแล้วนี่ ขอขออาตมาเออพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์อวยพรให้บริษัทหน่อยดิ
อ่ะ
ให้ทีมรวยๆดิ
โอ้คงไม่อวยพรให้หรอกโยมนะ มันอวยพรให้ไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะอืม
อ๋อตายแล้ว
แต่ถ้าอวยพรก็
โอเคครับโอเค คือนี้
จะบอกว่าให้ออกมาทำอาชีพสุจริตเถอะ
บริษัท
นะมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
บริษัทนะ โอเคลูกค้าวางสายเลยพระอาจารย์วางสายไปต้องมาได้เลยครับ
อ่าโยมโทรมาโยมวางเลยอาตมายังไม่ว่าง
ครับ ครับครับโอเคครับสวัสดีครับผม